โลกของเรา ผมว่าอยู่ได้ด้วยมิตรภาพนะ
งั้นเหรอ
จริง ๆ นะ เพราะหลาย ๆ แห่งที่ผมไป ผมเห็นสิ่งหนึ่งที่ผู้คนใช้เป็นสื่อเชื่อมมิตรภาพเข้าด้วยกัน
อ๋อ ผมรู้ คุณกำลังจะพูดถึงอะไร
อืม
เย็นๆ ดื่มสบาย ลื่นคอดี คุณว่าวินาทีเนี้ยมีกี่ล้านคนในโลกนะ ที่รู้สึกเหมือนพวกเราตอนเนี้ย
รู้สึกถึงมิตรภาพที่เชื่อมถึงกันได้น่ะเหรอ ผมว่าเยอะ
เบียร์ คาร์ลสเบิร์กรสชาติเป็นหนึ่งเดียวทั่วโลก